ขออภัยในการเตรียมงานที่ไม้จิกไม้จันไม่พอให้กับคณะศิษยานุศิษย์ เราไม่ต้องเอาจิตใจไปยึดถือในการนั้นให้เอาใจเรานี่มาอยู่ที่ การส่งของหลวงปู่นะครับ เจริญพรท่านดร.พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูล พร้อมด้วย ภรรยาและกันและเชิญถวายพระสงฆ์สวดจตุรวรรคพิธีธรรมด้านหน้าสนสงฆ์สี่รูปเรียนเชิญ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงปิยนุชฟูตระกูล สี่ท่านไปเลยไปน้อมถวาย หรือว่าเป็นตัวแทนของคณะลูกศิษย์ ที่อาสนะสงฆ์ ด้านอาสนะสงฆ์ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ถอนหีบทองชุดพระราชทาน ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ถอนนั้นเรียนให้ช่างภาพได้ทราบว่าห้ามบันทึกรูปภาพใดๆเพราะเป็นพิธีหลวง ตลอดถึงญาติโยมด้วย ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญหีบทองชุดพระราชทาน ลงจากจิตรคาถานของหลวงปู่
ไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องนั่งเพราะว่าเปียกเปียกไม่ต้องนั่ง
ก้มเอาก็ได้มันเปียก
คุณโยมทั้งหลาย ตอนนี้การวางดอกไม้จันทร์เราพักไว้ก่อนดีกว่า ไม้มันไม่พอเดี๋ยวจะทำให้ใจเราขุ่นมัว นั่งยืนพนมมือไว้ ส่งจิตใจของเรามาน้อมบูชาคุณหลวงปู่อยู่ที่เมรุ ณ ตอนนี้ สมกับว่าเราเป็นผู้สั่งสมบุญ เหมือนที่เราท่านทั้งหลายได้แสดงออก ซึ่งความกตัญญูพระพุทธเจ้าตรัสนิมิตตังสาธุรูปานัง ศิษยานุศิษย์ผู้ใด รู้คุณครูบาอาจารย์มาร่วมพิธีแบบนี้หาได้ยากเหมือนพระเดชพระคุณพระวิชัยมุนีท่านได้เทศกราบเถิดบุคคลควรกราบแบบนี้ วันนี้ฝนฟ้าอากาศดี เห็นไหมด้วยบุญบารมีของพระพุทธศาสนา บุญหลวงปู่ฝนโปรยเล็กๆลงมาตั้งแต่ภาคบ่ายจนตอนนี้ ก็หยุดตกไปแล้วเพื่อเป็นการส่งความชุ่มเย็นให้กับลูกศิษย์ทั้งหลาย ตอนนี้เดี๋ยวอาตมาจะให้สัญญาณคำว่าสาธุ สามครั้ง ให้คุณโยมได้พากันสาธุสามครั้ง หลังจากนั้นเราจะประกอบพิธีในการขอขมาลาโทษองค์หลวงปู่ และก็น้อมจุดประชุมเพลิงองค์หลวงปู่ร่วมกัน นิมนต์พระเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเมรุครับ ได้เตรียมความพร้อม เรียนถวายองค์พระเถระอย่างนี้นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่กองเมรุท่านได้เตรียมสถานที่เสร็จสิ้นแล้ว กราบอาราธนาได้ประกอบพิธีขอขมา เมื่อขอขมาเสร็จนะครับ ได้นิมนต์พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโสภณ องค์ประธานได้เมตตาขึ้นมาจุดประชุมเพลิงพร้อมด้วยพระมหาเถระ หลังจากขอขมาเสร็จนะครับ ขอความเมตตาอนุเคราะห์ลงจากเมรุทั้งหมด ยกเว้นองค์พระมหาเถระ เดี๋ยว รอหลวงปู่สยบธรรมะ สยบเสียง สวดอิติปิโสหนึ่งจบ สวดไปเรื่อยๆ จนกว่าอาตมาจะบอกหยุดแล้วค่อยหยุด เพื่อบูชาคุณหลวงปู่ Itipi so bhagavā arahaṃ Nussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko.
ปุญญาจิตตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนนายโย อุนนายโยทักขินนายโยอัญชลีกรณิโย ตลังปุญญาเขตัง กัสสาติสาธุ สาธุ สาธุ อยู่ในความสงบ กราบอาราธนาครับผม องค์พระมหาเถระ พระเดชพระคุณพระวุฒิสารโสภณ หลวงพ่อท่านพระครูปลัดสมเกียรติ เจ้าอาวาสนิมนต์ครับกับผม ไม่ได้ขึ้นมาหมดครับ ขอประทานอภัย เฉพาะพระเถระและก็พระที่อยู่จำพรรษาวัดหลวงปู่นิมนต์ครับ
มาเร็วๆ <laughs> พร้อมแล้ว นิมนต์นิมนต์เร็วๆ
เป็นห่วงสุดท้ายเราส่งหลวงปู่ให้คุณโยมว่ากับพระเดชพระคุณขอขมาพร้อมกันดังๆ
เอาครับ ตั้งนะโมพร้อมกันเลย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเร ปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเถเร ปมาเดนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเยนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต เอากราบพร้อมกัน ครับ
โอกาสนิมนต์ลงที่พระพรหมครับ เก็บอาสนะ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรญาณโสภณ เจ้าคณะภาค 8 พระเดชพระคุณพระราชธรรมสุธี เจ้าคณะจังหวัดเลย พระเดชพระคุณพระราชวชิรกิจโสภณ หลวงปู่บุญจันทร์ ท่านพระครูประหลัดสมเกียรติเจ้าวาด ซึ่งจะได้ต่อไฟพระฤกษ์จากกองเพลิงพระราชทาน โดยเจ้าหน้าที่กองพิธีการจะได้นำกองเพลิงพระราชทาน แล้วก็เจ้าหน้าที่จะได้นำชนวนต่อไฟพระฤกษ์เพื่อที่จะได้จุดประชุมเพลิงสืบไป เปิดไมค์บนอาสน์ นิมนต์พระวิธีธรรมสวดยอดมุกอีกรอบครับกับผม บัดนี้การต่อไฟพระฤกษ์พระราชทานจากกองเพลิงพระราชทานได้จุดประชุมเพลิงหลวงปู่แล้ว เสร็จสิ้นนิมนต์พระสงฆ์สวดยอดมุกหมู่ธรรมสังเวช
นะโม ตัสสะ ระหะ ตัสสะ ภะคะวันตัง สะตันเนโน สั มาสมัง วะบุทธัสสะ ธัมเมวิภัญชาวันเดโน นะโม ตัสเส วะธัมมัสสะ เนยานิกัง สวัน ตาโต ปะเม ธา นาวเว นัสสะ สวากขาตัง สะสันจาโต นะโม อริยสังฆัสสะ สัญเยพุทธัง สะสันโต โน กิเลสา นุสย สัมเม ปา นัมปฏิปัน เต ยัง มายังพุทธัง จะธัมมัญจะ สังฆัญจะสรณัง ค โต สัญจกิริยัง กะเร สา มัง อาทิ สารตนัง ตา ยัง สัมมา สัมพุทธมาตุลัง สัสสะธัม มะขะโน ตามัง อภิวันทิยภา เส สัง อภิธัมมัทสัง ฆัง ตันตวุตตัง ภิธัมมันทัง จตุธัมปรมัน ทันโต เจตังเจ ตาสิกังรู ปัง นิพพานามิ เตสัมปทัง อันทันตาโล ปะโม ลา นิ โด สมุลา นิจทวินัง โม โมลา นิจันเวนติ วา ดาสังกุสลัง เส โย เอกาทัสสังกริยัง เยนติ จตุปัญญา สาสัม ปะทัง อิจจานุโรน ทารัญเยนเต อภิธั มมัง ทัสสัง อาหิ ปัทโม มารินเท นโท ยัง สมาเส เน วาเน เตโต
บัดนี้เก้ากราบรัตนาพระเดชพระคุณพระราชวชิรสุธี เจ้าคณะจังหวัดเลย ได้เมตตาแสดงพระสัทธรรมเทศนาโคมธรรมสังเวชเป็นลำดับสืบไปกราบอาราธนา เรียนเชิญคุณยายระเบียบด้านหน้าเมรุ